สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับ channel ของเราอีกแล้ว นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ What in my school bag มีอะไรในกระเป๋านักเรียน ไปเอากระเป๋ากันเลยไป เรานั่นตอนนี้นะคะ เราก็ได้เอากระเป๋ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปดูชั้นแรกกันเลยนะคะ ชั้นแรกนะคะก็จะเป็น พวกปากกาดินสอที่เรา แบบนาโนโดยไม่ต้องมีกระเป๋า เราหยิบกระเป๋า ดินสอไม่ทันก็จะหยิบอันนี้มาก่อนอันนี้ก็จะเป็น ดินสอกับปากกาค่ะ หมดแล้ว แล้วก็ ใบกาค่ะ แก้วน้ำ ไว้กินค่ะ โรงเรียนแคนเขาก็จะมีกระป๋องน้ำให้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนพาแก้วน้ำมาหรือไม่พาแก้วน้ำก็จะมีขวดคนละใบค่ะ ซึ่งแคนก็มีขวดนะคะ แต่อยู่ในชั้นโต๊ะ แคนก็เลยเอาแก้วน้ำมาค่ะ นี่ค่ะ เรากินแล้วก็เปิด ก็ดื่มเลยค่ะ แก้วน้ำเป็นไงล่ะ ใส่เล็กๆนะคะ โอเค ก็ โบดำที่วิชาครูเขาเอาไว้ทำค่ะ กับแบน และกระดาษเข้าค่ายที่เพื่อนจดให้ค่ะ ขออนุญาตเก็บของชั้นนี้ก่อนนะคะ นะคะ มาดูชั้นต่อไปค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ ก็จะมี แฟ้ม กระเป๋าสี พจนานุกรม dictionary เรานั่ง สมุด2เล่ม ไม่ใช่2เล่มสิ มันมีหลายเล่มนะคะ แต่ว่าแคนอะ อยู่ที่ครูมั่งตัดอะไรมั่ง แล้วก็ หนังสือนิยายค่ะ หนังสือวิทย์ อังกฤษ แล้วก็คณิตค่ะ หนังสือภาษาไทยค่ะ อังกฤษกันกับ teacher ค่ะ ภาษาษาจีนเรียนกับเหล่าซือค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่เราจะเปิดเอาของสำคัญนะคะ เช่น ที่ชาร์จแบตสำรอง ยาค่ะ เราเป็นแผลที่แขนนะ กระจก แป้งบีบีค่ะ และหนังยาง เราขอเก็บของ ใส่กระเป๋าให้หมดก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นร่ม กระเป๋าดินสอค่ะ ในนี้ก็จะมีทิชชู่ กระดาษจดการบ้านค่ะ ที่มาร์คข้อความสำคัญของการเรียนนะ ปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง กบเหลา กบเหลา และก็กบเหลาค่ะ ดินสอ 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 และก็ไส้ดินสอค่ะ ไม้บรรทัด ที่จริงของเราเป็นคิตตี้นะ แล้วมันหายไปแล้ว ปากกาลบได้ค่ะ ปากกาดำ ปากกาที่มันเป็นหมึกสีฟ้า ยางลบและลิปควิกค่ะ ขออนุญาตไปเก็บของนะคะ เป็นไงบ้างนะคะกับการรีวิวกระเป๋านักเรียนของแคน แล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้แคนรีวิวอะไร ก็เม้นไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ตอบทุกคำตอบตอนที่แคนยังไม่ดังนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไลค์เหรอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มีอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปนะ ติดอะไรเนี่ย บ๊ายบาย